สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำอธิบายการจัดจำแนกของ Subkingdom Protozoa นะคะ สามารถแยกได้เป็น สาม ไฟลัมคือ หนึ่ง ไฟลัม Sarcomastigophora สอง ไฟลัม Apicomplexa สาม ไฟลัม Ciliophora นะคะ ไฟลัม Sarcomastigophora สามารถแบ่งเป็น สอง subphylum คือ Mastigophora และ subphylum Sarcodina นะคะ subphylum Mastigophora แยกได้เป็น สอง คลาส คือ class Phytomastigophora และ class Zoomastigophora class Phytomastigophora มีการเคลื่อนที่โดยการใช้แฟลเจลลา เช่น ยูกลีนา ส่วน class Zoomastigophora เคลื่อนที่โดยการใช้แฟลเจลลาเช่นกัน คือไซโตนาโซมานะคะ subphylum Sarcodina ไม่มีมีการเคลื่อนที่โดยการใช้เท้าเทียม คือชนิดไม่มีเปลือกคืออะมีบา ชนิดที่มีเปลือกคืออากินานะคะ สอง ไฟลัม Apicomplexa ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เป็นพลาสโมเดียม ไฟลัมสุดท้ายนะคะ ไฟลัมซิลิโอฟอรานะคะ มีการเคลื่อนที่โดยการใช้ซีเลีย เช่น พารามีเซียม ขอบคุณค่ะ